ยอดเยี่ยมมากค่ะ สาขาแรกนะคะ ชื่อร้านตลาดสปอร์ตค่ะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อก็คือ ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หกเก้าสอง สามหนึ่งห้าหนึ่ง ค่ะ สาขาที่สองนะคะ สปอร์ตเฮาส์ค่ะ ศูนย์เก้าเก้า ค่ะ หนึ่งสี่เก้า หกสามแปดหก ค่ะ เอ่อ search ในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ ก็ขึ้นชื่อบริษัทมาเป็น GoodWork แล้วเข้าไปดูก็ก็คือสนใจ เอ่อพอลองมาเทียบกับเอ่อของเครื่องจีนแล้ว เครื่องญี่ปุ่นของ GoodWork มันมันคุณภาพมันดีกว่าค่ะ ก็เลยสนใจ แล้วก็ตัดสินใจซื้อกับ GoodWork อะค่ะ เอ่อหนึ่งเครื่องค่ะ สิบสองเข็มค่ะ แล้วก็รวมสองเครื่องนี้ก็เป็นสามตัวค่ะ ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ เนียน แล้วก็คุณภาพดีอะค่ะ ที่ใช้มา เอ่อหลังจากที่ใช้ GoodWork มาเวลามีปัญหาอะไรนะคะ ก็จะติดต่อไปทาง ไลน์ อะค่ะ น้องน้องที่เอ่อแอดมินนะคะ ก็จะติดต่อกลับมาทันที แล้วก็ให้ความรู้ทันที มีปัญหาตรงไหนก็แก้ให้ทันทีค่ะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ